เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่สอง ระยะเวลา หนึ่ง ปี ท่านทองเลื่อนบุญเพ็ง ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ประธานกรรมการ
ท่านพีรพงษ์ พลอยเปลี่ยนแสง ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ ท่านฉัตรชัย ขันธรี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพุเตย กรรมการ
ผู้รับการประเมิน
นางสาวจาริยา สิมาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับอีลุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม
ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านซับอีลุม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ หมู่ที่ห้า บ้านซับอีลุม ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม โรงเรียนบ้านซับอีลุม มีเนื้อที่จำนวน สิบสอง ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการการศึกษา สอง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ห้า บ้านซับอีลุม หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านวังเตียน ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน
ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น เก้า คน
ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวจริยา สิมาชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับอีลุม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขตสาม
ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนพิบูลประชาบาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้า
ร้อยหกสิบเอ็ด ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านผาหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลย เขต สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับอีลุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ข้าพเจ้าบริหารสถานศึกษาในรูปแบบ Strong Model ด้วยวงจร พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการปฏิบัติหน้าที่ S SWOT Analysis การวิเคราะห์สภาพปัญหาขององค์กร T Teamwork การทำงานเป็นทีม R Resolution การแก้ปัญหา O Organizing การจัดโครงสร้างองค์กร N Networking การสร้างเครือข่าย G Good Governance หลักธรรมาภิบาล ข้าพเจ้าขอสรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มี ห้า องค์ประกอบ ยี่สิบสอง ตัวชี้วัด ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนงานด้านวิชาการ โครงการ กิจกรรมทางวิชาการ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินโครงการสถานศึกษา เรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการวันสำคัญ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท และโรงเรียนวิถีพุทธ การยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของผู้เรียนให้มีสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการส่งเสริมการจัดทำสื่อ นวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา สื่อ ดี แอล ที วี สื่อ YouTube มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และแก้ปัญหาให้กับนักเรียน โดยจัดทำนวัตกรรม คือ รายงานวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้วยรูปแบบ Soft Model การแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ และการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนคำ หอนำ และคำควบกล้ำด้วยเกมบิงโก จัดทำปฏิทินการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน และดำเนินการนิเทศโดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร นำผลการประเมิน การส่งเสริมการใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน มาวิเคราะห์ วางแผน ปรับปรุงผลการดำเนินการ แนวทางในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ มีการปรับปรุงระบบการประกันคุณภาพทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการดำเนินการประชุม วางแผนกับคณะครู โดยการกระจายอำนาจในการบริหารงาน สี่ กลุ่มงาน ดำเนินงานการพัฒนาระบบการบริหารสถานศึกษา ตามหลักธรรมาภิบาล การบริหารจัดการศึกษาที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานบริหารงานบุคคล ส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา การดำเนินการบริหารงบประมาณ การดำเนินงานบริหารทั่วไป ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ และทรัพย์สินของสถานศึกษา และการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสุขาดีมีความสุข ส่งเสริมการใช้ทักษะภาษาไทยและทักษะภาษาอังกฤษให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนลูกเสือ เนตรนารี แนะแนว ชุมนุม กิจกรรมทัศนศึกษา เน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเพิ่มโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจัดหาทุน ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆ องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม ข้าพเจ้า ประชุม วางแผน วิเคราะห์ข้อมูล SWOT Analysis วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย ภารกิจหลักของสถานศึกษาที่ต้องดำเนินการเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ จัดทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากระบวนการดำเนินงาน การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ผ่านโซเชียลมีเดีย จัดทำและปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา สร้างองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุข บริหารจัดการสถานศึกษาในรูปแบบ Strong Model บริหารแบบกระจายอำนาจ การบริหารบ้านเมืองที่ดี ธรรมาภิบาล Good Governance การบริหารจัดการที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความรับผิดชอบ และเป็นธรรม โดยทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีประสิทธิภาพ คุ้มค่า บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ เท่าเทียม ยั่งยืน นักเรียนเรียนดี มีความสุข ครูมีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม สถานศึกษามีการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองเกิดความพึงพอใจในการบริหารสถานศึกษา ชุมชนให้การสนับสนุนสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษาให้บริการ เปิดให้ชุมชนใช้สนามในการออกกำลังกาย และกิจกรรมต่างๆ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา นำมาทำร่องระบายน้ำ เนื่องจากช่วงฤดูฝน มีมวลน้ำจากชุมชนไหลมา ทำให้น้ำระบายไม่ทัน การปรับปรุงสนามกีฬาเพื่อให้นักเรียนและชุมชนใช้ในการออกกำลังกาย ด้านงานจิตอาสา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมทุกกิจกรรมที่ชุมชนจัดขึ้น และสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าส่งเสริมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และยกระดับคุณภาพการศึกษา บุคลากรที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา
การอบรมสัมมนาออนไลน์ อบรมเชิงปฏิบัติการ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงสร้าง สนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะทางวิชาการ เพื่อการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน รางวัลที่เกิดจากการดำเนินงานการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีดังนี้ ด้านนักเรียน ได้รับเกียรติบัตรการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลลำดับที่สอง การประกวดสื่อสร้างสรรค์ หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา รางวัลระดับดีมาก กิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโครงงาน Best Practice
รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีมาก การนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่ดี Good Practice คลิปวิดีโอ กิจกรรมการท่องสูตรคูณ ได้รับรางวัล ระดับดี
นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน บินที่สูงไม่ได้ ภาพความสำเร็จทั้งหมดนี้ ขอขอบพระคุณ คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน คณะกรรมการที่ปรึกษา พี่เลี้ยง ที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มา ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ